เจ๊บิวโดนจับโป๊ะจังๆ ดราม่าอาหารแพง น้ำมันมะกอกราคาไม่ถึง สองพัน แถมใช้สูตรผิด จากกรณีที่มีดราม่าร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม คิดค่าอาหารลูกค้ากว่า สามหมื่น บาท เช่นเมนูไก่ทอดที่ทางร้านอ้างว่าเป็นเพราะใช้น้ำมันมะกอกราคาแพงในการทอด ซื้อขวดในขนาด สอง ลิตร ราคา สองพัน บาท จึงต้องคิดราคาที่แพงตามไปด้วยแต่ยินดีเจรจาไกล่เกลี่ยลดราคาให้ตามความเหมาะสม ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม หกห้า มีรายงานข่าวว่าจากการตรวจสอบน้ำมันมะกอกที่ใช้ ทางร้านระบุว่าใช้ยี่ห้อเบอร์ทอลลี่สูตร Extra Virgin แต่ราคาที่ขายตามห้างสรรพสินค้าอยู่ที่ขวดละ ห้าร้อย บาท ในอัตราส่วน หนึ่ง ลิตรเท่านั้น หากซื้อในขนาด สอง ลิตร จะราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท ไม่ตรงกับการกล่าวอ้างของทางร้านที่บอกซื้อในราคาขวดละ สองพัน บาท ซึ่งปริมาณ สอง ลิตร ถือว่าเกินพอสำหรับการทอดไก่ หนึ่ง จานด้วยซ้ำ และที่สำคัญ Facebook เบอร์ทอลลี่ไทยแลนด์ยังระบุชัดเจนว่าน้ำมันมะกอกสูตร Extra Virgin เป็นสูตรที่ไม่ควรใช้กับการทำอาหารที่มีความร้อนสูง เช่นการผัด การทอด แต่เหมาะสำหรับการทานสดๆ เช่นการทำน้ำสลัด การจิ้มกับขนมปัง ถ้าหากต้องการใช้ในการทอดหรือผัด ควรใช้สูตร Extra Light หรือคลาสสิกมากกว่า ซึ่งสองสูตรนี้จะแตกต่างกันที่รสชาติเท่านั้น เรียกได้ว่าโดนชาวเน็ตจับโป๊ะได้จังๆ กันเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ